สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ขอต้อนรับสู่ AI Signal นะครับ สวัสดีคุณไหม
สวัสดีครับคุณตั้ง
วันนี้เราครบ episode หนึ่งร้อย นะครับคุณไหม
ครับผมเป็นไงบ้าง
ไม่มีข่าวไหนน่านำเสนอมากกว่า บี ที ซี เมื่อคืนนะครับ ลงมาเยอะเลย
อืม
อืม
ใช่ครับผม
เรา
ย่อมาตามจุดที่นัดพบสัปดาห์ที่ผ่านมานะคุณตั้มนะ
อ่าใช่ เป็นท่าเดิมๆของเขานะ เดี๋ยวเราพาดูกันนะครับ
อืม
โอเค งั้นเราขออัปเดตหุ้นของ
ครับผม
อ่า พอร์ตหุ้นไทยก่อนแล้วกันนะครับ มังกี้เชิญเลยครับ
ครับผม อ่ะมาดูมังกี้นะครับมังกี้ตลาดก็ยังเปิดอยู่นะครับผม ยังไม่ปิดแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาในพอร์ต เจ็ดนี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมก็ยังอยู่ลักษณะนี้ นะครับผม ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือจะมีขายออกไปนี่น่าจะมีตัวเป็น เอ ดับเบิลยู ซี นะครับนี่ ขายไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ เอส ที เอ อืม แล้วก็ซื้อเข้ามานี่ น่าจะเป็นอ่า ตัวนี้ครับ
ใช่ บี ซีพีอ่า
มี True
ใช่ใช่
มี True แล้วก็ อ่า บี ซี พี จี อ่าฮะ แล้วก็ เอ๊ะ บี เอช บี เค หาขายออกไปครับด้วยนะครับผม
มีโอลิป่ะคุณไหม
อืม อ่ามีโอริซื้อเข้ามานะโอริซื้อเข้ามา
อืม
อ่าขายออกไปสามซื้อเข้ามาสามเหมือนกัน นะ บี เอช ขายไป ครับผมก็ไปซื้อ บี ซี พี จี มา วันศุกร์ที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนี้ ในพอร์ตเจ็ดส่วนพอร์ตสามก็ปกติไม่มีอะไรเลยอยู่เหมือนเดิม นะครับผมพอร์ตสามจะเป็นลักษณะนี้ครับ อืมยังครบสิบตัวอยู่เหมือนกัน อ่า ไปผมพาดู transaction ที่เกิดขึ้นเลยแล้วกันตัวนี้ครับ เอ่อ ดูในพอร์ตเจ็ด พอร์ตเจ็ดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีขายไปก็มาอยู่สิบตัวเหมือนเดิมนะครับ ที่มีเข้ามาก็คือ บี ซี พี จี ทู แล้วก็ อ่า โอริที่เข้ามานะก็ยังอยู่ ทุนทุนอยู่นะ กลับมาติดลบแล้วนะครับในพอร์ต ในพอร์ตนี้นะครับผมอ่าได้ ส่วนอีกพอร์ตหนึ่งพอร์ตสาม พอร์ตสามตัวนี้ อยู่เหมือนเดิม อืมโอ้จะมีตัวนี้นะ คุณตั้งกูคอน อืมจริงๆตัวนี้ต้อง max loss นะครับ
อืม
อืมต้องขายออกนะต้องขายออกนะเดี๋ยวผม ขออนุญาตขายออกเป็นวันจันทร์แล้วกันนะคุณตั้งตัวนี้ส่วนตัวอื่นก็อยู่เหมือนเดิมนะครับขายออกแล้วน่าจะมีตัวอื่นเข้ามา เพราะตลาดยังเปิดอยู่นะครับอืม อืม โอเคในพอร์ตสามก็ไม่มีอะไรมีที่จะเปลี่ยนแปลงในวันจันทร์ก็มีอยู่ตัวนึงนะ ส่วนอีกตัว transaction ที่เกิดขึ้นสัปดาห์ที่ผ่านมา อ่าฮะเอาพาดูนะครับพอร์ตสามก็ไม่ได้ทำอะไรไป สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนพอร์ตเจ็ด มีเยอะหน่อยซื้อไปสามขายไปสามซื้อมากลับมาสาม อือฮึนี่ ขาย เอ ดับเบิลยู ซี ไปขายไปจริงขาย เอส ที เอ ขาย บี เอช ไป อ่าฮะ อ่า ใช่ใช่ โอ้สัปดาห์ที่ผ่านมาซื้อทั้ง บี เอช แล้วก็ขาย บี เอช ด้วยธรรมดา โอ้ใช่ครับอืม แล้วก็มาซื้อโอริ ซื้อทูเข้ามานะครับผม อืมโอเคสัปดาห์ที่ผ่านมาก็โอเคได้กำไรตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ของมังกี้ก็ประมาณนี้ครับคุณตั้ง
อืมโอเค
ครบแล้วเนาะ
ครับ
ครับผมดู เค ที ดูครับ
ได้ครับ เค ที ช่วงนี้ไม่มีความเคลื่อนไหวนะครับ พาดูก่อนเลยว่าตลาดเป็นตลาดปิดอยู่นะครับ ตลาดปิดไม่ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ
อืม
ตอนนี้เราเหลือ เอ โอที
ครับ
กับ บี เอช อ่ะเราสองคนนี่มีอะไรกับ บี เอช จังเลยเนี่ยฮะ ซื้อซื้อขายขายนะครับ
น่า
ก็ เค ที ยังอยู่นะครับยังคงถือ
ครับ
บี เอช อยู่ ส่วนพอร์ต SET สองร้อย ไม่มีหุ้นนะครับ
อืม
ผมพาดู
ดีจัง ครับ
เอ่อ transaction นะครับ อ่า ดูพอร์ตเลย พอร์ตของ เคที
อ่า
SET ร้อย มี สอง ตัว ตามนี้ เอ โอ ที กับ บี เอช ส่วน SET สองร้อย ไม่มีหุ้นนะครับ ตัว transaction ของ
อืม
SET ร้อย ในสัปดาห์ที่แล้ว ไม่มีนะครับ SET สองร้อย ก็ไม่มีเช่นกัน
ครับผม
เค ที ของ สัปดาห์ที่แล้วก็เรียกว่าสุดจะเงียบๆครับคุณไหม
อืมอืม
อืม ไม่มีอะไรนะครับ หุ้นไทยก็
ครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวพาดูกราฟดีกว่าเนาะ อืม
อ่า
เรามา เข้า Trading View กัน มา ขอดูบรรยากาศโดยรวมของ crypto ก่อนนะครับ ว่ามันแดงแล้วนะครับ โดยรวมแดงมาประมาณ หนึ่ง สอง สาม บาร์แล้วนะครับ
ใช่
สามสี่บาร์แล้วนะครับที่ที่
ลงมาจากสอง
แล้วก็เมื่อคืนก็ทิ้งบาร์บาร์ยาวลงมาเลยนะครับ แล้วก็
อืม
แหมเหรียญไทยนี่คุณหมายดูสิ ไม่เขียวเขาเลย
อืม เหรียญไทยไม่ทำอะไรเลยนะว่าเขาเขียวก็ไม่เขียวว่าเขาบ้าง
อืม พอเขาแดงก็แดงตามไปเลยนะครับ
<laughs> เขาแดง เอ่อผสมกับเขาไปด้วยนะ
อืมอันนี้คือสภาพตลาดโดยรวมก็คือจาก
ว่าไป
จากที่เราเป็นขาขึ้นมาช่วงประมาณเดือนหนึ่งนะครับก็ จบรอบเนาะ
อืม จบรอบครับ
ชัดเจนนะครับ ขอนำเสนอ บี ที ซี ก่อนเลยนะครับ บี ที ซี ที่มี trend line ที่เราลากอยู่เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ไม่ถึงกับแตะนะคุณไหม ไม่แตะนะครับใกล้ๆ
แต่ก็อยู่ใน channel ใช่ใช่ครับผม
อืม ครับ ก็จะนำเสนอ
อยู่ตรงท็อปอยู่
Channel นี้นะครับว่า ท่าเดิมๆของเขานะครับเป็น bear flag นะครับ นี่นะครับครั้งนี้ก็มาแตะแตะแล้วก็เด้งนิดๆนะครับ
อืม
อืม
อ่ะมันก็อยู่ ด้านล่างของ bottom channel อยู่นะต้องมีเด้งบ้าง
อืม ครับ
อืม
จะเด้งระหว่างวันหรือจะเด้งเป็นบาบาบาก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็เป็นธรรมชาติว่า ก็เป็นแนวต้านแนวต้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าตรงถ้าหลุด
ครับผม
channel ไปเนี่ยทุกครั้งก็มักจะเร็วนะครับ มักจะเร็ว
ใช่ใช่
ตั้งหลักกันดีๆนะครับ
นี่
ตัวสลิปก็เห็นว่า divergence นะครับ
นี่ก็เป็นบี ที ซี
divergence มาแล้วก็
อืม
แดงแดงมาก่อนหน้าเนี่ย สามสี่ บาร์แล้วนะครับ
อ่าใช่ครับผม
ท่านี้ก็หมดรอบนะครับ Ethereum ก็เช่นกัน ก็คล้ายๆกัน
อืม
นะผมก็ก็ตามหัวข้อวันนี้ก็คือก็จริงๆก็ท่าเดิมๆนะคุณใหม่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับผมเมื่อวานสัปดาห์ที่แล้วเราก็เตือนเตือนกันไปบ้างแล้วเนาะตรงนี้เนาะ
อืม อืมครับ
ใช่ก็มาท่าเดิม
อืม
อืม อ่ะ
มา
ดูในส่วนของ
หุ้นไทยหุ้นไทย
ตัวอื่นหุ้นไทย
นะ นี่นะครับ
อ่ะ
เซตเราไปอยู่บนบน channel แบบนี้เลยนะครับ อืม
ถึงเวลาย่อเลยเนาะคุณตั้มเนาะ
<laughs> นะก็ตามนี้นะครับเซตตัว ห้าสิบนะครับ อืม
อืม
เรียกว่าทะลุทะลุถึงกันหมดเลยนะครับ channel เนี่ยเนาะทั้งสองตัวนี้ทะลุหมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ทะลุหลายบาร์ด้วยตัวนี้นะครับ
ใช่ อืม
จะย่อไหม มา ทองคำ ทองคำ
อ๋อนี่สิ
ชนแล้วไม่ผ่านนะครับ ชนแล้วไม่ผ่าน ร่วงลงมา
อ่า
ก็ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์ใหญ่ๆตามนี้อยู่เลยนะครับ ทองคำ
อ๋อ อืมใช่แต่ก็ยังอยู่ใน ไซด์เวย์ใหญ่ๆอันนี้แต่ก็ยังอยู่ใน
ใหญ่นี่ใหญ่จริงนะ ตั้งแต่พันหกร้อย
ครับ
กว่าจนถึง สองพันกว่าเลยนะครับ
ใช่
อันนี้กรอบนี้เลยนะครับ
อืม
อืม
แต่รวมมันก็อยู่เหมือนขาลงนู้นตั้งเนาะ
อืม ระยะสั้นๆมั้งครับ เพราะว่าลงมาก็มาเจอตรงนี้นะ
ใช่
ก็เรียกว่า ก็ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่ดี
มีแนวรับอีกนะ
ใช่ครับ อืม
ตรงนี้สำคัญมากเลยใช่
ครับ
โอ้ลงมาขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
อืม เป็นไปได้เป็นไปได้ครับ
น้ำมันครับ
นะฮะ
แหมรูปไหนรูปไหนก็เป็น เป็นไอใช้ตัว Channel หมดเลยนะคุณหมายนะ
อืมมันก็อยู่ในกรอบมันจริงๆอ่ะ
อ่า ก็สวยนะ ก็สวย ก็สวย
สวยนะน้ำมันก็สวย
อ่าครับผม
อืม
มาดูค่าเงินบาทนิดหนึ่งนะครับ ค่าเงินบาท อืม
น่า
อืม
มาอีกแล้ว ดูท่า
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ไฮเดิมของที่ผ่านมานั่นประมาณเกือบเกือบสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วนี่เขาลงมาที่ สามสิบห้าต้นๆนะครับ
อ่า
สามสิบห้า นะ ที่ลงมานี่ก็ สองบาทเต็มๆเลย นะครับ
อืมตัวนี้นี่ มันไปพอน้ำมันมันก็ทำท่าจะ ขยับขึ้นไปเนาะ ค่าเงินก็จะไปด้วยอีกแหละอืมทำเนอะ
อืม
ทะลุไหม
ไม่รู้ครับ อืม จะกลับมาอยู่ใน Channel นี้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ มาเป็นว่าวันนี้ ประเด็นที่คือที่ใหญ่ของเราประเด็นใหญ่ของเราก็คือว่า บี ที ซี นะคุณใหม่เนาะ
บี ที ซี
ใช่ บี ทีซีเรียกว่า
ใช่ครับผม
บาร์ยาวเลยเนาะเมื่อวานเนาะ อืม
อ่านี่ก็ลุ้นนะลุ้น
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ลุ้นเหมือนกันนะคุณตั้งนะ
ครับ
ทะลุไหมอ่ะ ทะลุในเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ใช่ครับ มาเลยครับ เพราะว่าก็เพื่อนๆอย่างที่รู้นะครับ
อืม
บี ที ซี เวลาเขาลงทีนึงบาบานึงเนี่ย เนี่ย สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บาร์เดียวได้นะครับ แต่ละบาร์เนี่ยมันยาว
อืม
นะครับ ก็ รัดเข็มขัดแน่นๆนะครับ เอาดีๆ อืม
ไปดูสักบาร์สองบาร์แล้วก็
ใน ครับ
แล้วก็ตามไปนะคุณตั้งนะ
นะไป ตามแบบไหนดีครับคุณไหม
เอามันทะลุก็ ช่วยมันหน่อยให้มันทะลุลงไปหนัก
ช่วยมันหน่อยนะครับ <laughs> ในภาพรวมก็เนี่ยจะมองเป็นขาขึ้นคงลำบากนะครับ เพราะว่ายังอยู่ใน bear flag ตัวนี้อยู่เลยนะครับ อืม
ใช่ใช่ อืม แต่ผมเดาเลยผมเดา นายว่ามันน่าจะลง
อืม
คิดว่า
อืม คิดว่านะครับ ตอนนั้น
ใช่ครับผม
ตอนนั้นอีท เนี่ยมันลงไป Ethereum เนี่ยลง ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ถ้าเราดูตัว ปีหนึ่งเจ็ด ไฮนะ เขาลงไปรอดใช่ไหม แต่ก็เกือบเกือบไปแตะ
อืม
ยอดนี้เลยนะ อ่า ยอด ยอดนี้นะครับ คือ คือมันต่ำกว่าปีหนึ่งเจ็ด ไฮแน่แหละ
อ่า
แต่ว่าตอนปีหนึ่งแปดเนี่ย ยอดเนี้ย อีท ก็เกือบถึงนะครับ
ยอดนี้สวยเลยอืม
อ่า ซึ่งตอนนั้นน่ะ บิตคอยน์ ยัง ยัง ยังไม่ถึงนะ ยังลงมาไม่ถึง อืม ตรงนั้นน่ะ ถ้ายอด ยอดคล้ายๆกันน่ะ
อืม
มันจะอยู่ประมาณ หมื่นสามพัน ปลายๆนะ
ใช่
หมื่นสามพัน ปลาย
นั่นแหละนะ
อ่า คล้ายๆกันนะครับ อีท อีท เนี่ยมัน
จุด
มันคนละตำแหน่งนิดนึง นะครับ อืม
อืม
ก็เดากันไป
โอ้จุดนัดพบเหมือนกันนะน่ะ
ครับ เดากันไปนะครับ
อืม
นักสะสม
ตั้ง คุณตั้งอ่าขอเส้น horizontal ตัวนั้นหน่อยดิ
ตัว บี ที ซี นะ
อ่า บี ที ซี นี่
บี ที ซี คุณจะได้เส้นตรงนี้นะ อือหือ
นั่นแหละ
อ่ะ เป๊ะเลยนะ เส้นนี้นะครับ
อ่า
อ่ะ
เป้าใหม่เป้าใหม่
หนึ่งสามเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ หนึ่งสามเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
อืม
โอเค
ก็ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
จาก จากวันนี้เนี่ย อีก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คุณหมาย
มันก็ไม่ยากนะ
สาม
<laughs> สำหรับบิตคอยใช่ โอ้ถ้าลงทะลุ channel นี้มาเนี่ยโอ้โห เป็นไปได้
ครับ
ก็ อันนี้ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่แข็งอยู่เหมือนกันนะตั้งนะ
ครับสำหรับนักสะสมนะครับ ก็เป็น เป็นจังหวะที่ น่าสนใจทีเดียวนะครับ หมื่นสามพัน ปลายๆนะครับ
อืม
อืม อันนี้เราไม่แนะนำการลงทุนอะไรอยู่ใช่ไหมคุณไหม
หมื่นสามแบบว่าหมื่นสี่
นะครับ เรา
อ่าไม่ได้แนะนำดูทิศทางเฉย
แล้วเราก็ไม่ใช่ดาราด้วยใช่ไหม <laughs> ไม่ เราไม่ได้ลงทุนอะไรอยู่นะครับ ดูตามกราฟนะครับว่า โดย โดย support resistance เดิมๆนะครับ ว่าเขาน่าจะไปทางไหนอะไรทำนองนี้นะครับ ก็วิเคราะห์กันไป นะครับ ส่วน
ๆครับผมใช่
ใครจะซื้อใครจะขายใครจะสะสมก็แล้วแต่นะครับ อืม
อืมใช่ครับผมอืม
อืม
ก็โอเค
ก็เป็นภาพรวมของบีทีซีนะครับที่เราเห็นวันนี้
บี ที ซี ลงมาแล้ว ครับผม
นะครับจากที่ form bear flag ตัวนี้มาเป็นเดือนเนี่ยภาพก็ชัดขึ้นชัดๆเลยนะครับว่าโดยเฉพาะบาร์เมื่อคืนนะครับ อืมเขาเขาทำได้ชัดนะครับแล้วในในไม่เกินสอง สองวันเนี้ยเดี๋ยวก็เห็นแล้วว่า รูปร่างจะออกมาเป็นยังไงนะคุณใหม่นะ
อ่าใช่ครับผมอีก
นะตามลุ้นกันแล้วกันนะครับแต่บรรยากาศโดยรวมก็แดงแล้วนะครับสลิปแดงแล้วนะครับ
บาทสองบาทใช่ ครับผม อืม
อ่าทีนี้
ใช่ครับ
เพื่อนๆที่สนใจข่าวสารจากทางอ่า Monkey เค ที นะครับ พวกเรามี คิว อาร์ ตัวนี้ให้ add friend นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสมัครบริการ
ครับ
ก็จะมี
ครับ
มีความเคลื่อนไหวของ Monkey และ เค ที ให้ทุกวันนะครับ
อืมใช่ครับ
นะตอนที่หนึ่งร้อยของพวกเรามีเท่านี้นะครับ
อ่า ครับผม
โอเคงั้นขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับขอบคุณครับ ครับครับผมครับ